Gen C Reporter วันนี้ติดตามชาวประมงพื้นบ้านชุมชนบ้านหาดไข่เต่า ตำบลนาปะขอ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุงนะคะ ตามพวกเขาไปดูวิธีการลงไปลงอวนหาปลาในทะเลสาบสงขลาที่เป็นภูมิปัญญาทำกันมาอย่างยาวนาน ควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สัตว์น้ำ ติดตามจากนักศึกษานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ
ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา นับได้ว่าเป็นทะเลน้ำจืดที่มีความสำคัญของภาคใต้ เป็นแหล่งทรัพยากรที่มีความสมบูรณ์ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่โดยรอบจะทำอาชีพประมงเป็นหลัก เช่นเดียวกับชุมชนบ้านหาดไข่เต่า ตำบลนาปะขอ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง ที่ชาวบ้านกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่ยึดอาชีพประมงพื้นบ้านเป็นหลัก ซึ่งรูปแบบในการหาปลานั้นจะมีเทคนิควิธีการที่แตกต่างกันไป จะขึ้นอยู่กับเครื่องมือจับปลาที่ใช้ตามฤดูกาล
การหาปลาก็มีมีไล่ไล่ประเภทเครื่องมือห้าห้าจับปลานะ ก็มีตั้งแต่ว่าว่างโลมว่างปัก แต่ก็มีไส้เมกุ้งไส้กุ้งหน้า มีไส้ตู้ แตกต่างกันไปมีมีตั้งห้ากุ้งและก็ตั้งห้าปลา
และวันนี้บังหมัดพาเราไปดูการวางกัดล้อม ซึ่งเป็นอีกเครื่องมือที่ชาวบ้านที่นี่นิยมใช้กันตั้งแต่เช้ามืด ส่วนรูปแบบการวางกัดล้อมนั้นจะมีการวางกัดหรืออวนในรูปแบบเป็นวงกลม เพื่อล้อมปลาให้อยู่ในวง รูปแบบนี้จะใช้ไม้เคาะท้ายเรือเพื่อให้เกิดเสียง ส่วนฝั่งหัวเรือจะกระทุ้งน้ำเพื่อทำให้เกิดเสียงเช่นเดียวกัน เมื่อเห็นว่าตรงทุ่นกัดมีการกระตุก ก็นำกัดขึ้นเรือ รูปแบบนี้จะใช้สองคนในการสาวกัดขึ้นเรือ ส่วนปลาที่ติดมาจะตั้งให้อยู่ทางฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพื่อให้ง่ายต่อการปลดปลา และการวางกัดในครั้งต่อไป ส่วนปลาที่ได้มาก็จะนำไปขาย สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างสบาย
การทำประมงทำได้ทั้งวันถ้าลมไม่แรงคลื่นไม่ย้ายทำได้ทั้งวันแต่ว่าส่วนมากจะทำง่ายเดียวหรือว่าทำช่วงหัวค่ำแล้วก็ไปห้าลุง ซึ่งอากาศก็บริสุทธิ์นะอากาศเรียกว่าต้นทะเลริมทะเลทาบนี่ไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆอันอยู่สบายเจ้าประมงถึงสามารถที่จะส่งให้ลูกเรียนได้เหมือนกัน
บังหมัดยังเล่าต่ออีกว่า การประมงพื้นบ้านของชาวบ้านที่นี่ ทำควบคู่ไปกับการอนุรักษ์สัตว์น้ำในพื้นที่ทะเลสาบสงขลา ทำให้ทุกวันนี้ยังสามารถจับสัตว์น้ำได้ดีและมีรายได้เพิ่มขึ้น
อนุรักษ์ก็คือจะมีเขตมีเขตเหมือนในทะเลทาบนี่ ช่วงรอบทะเลนี่จะจะมีเป็นเขตว่างงามมากที่อนุรักษ์ปลาไว้นะปลาที่ห้าอยาก ใครจะทุ่นพันธุ์ติดขึ้นมาก็คือจะปลดปล่อยกลับธรรมชาติตรงนั้นถ้าว่าทุกคนห้าปลาทรัพยากรอย่างมีคุณธรรมกับปลาปลาจะไม่ลดน้อยถอยลงในทุกวันนี้ปลาปลามากขึ้นเป็นพวกปลาโบกปลากดนี่มากเลยรายได้ก็เพิ่มขึ้น
หลักสูตรนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ รายงาน